นกแขวนห่างๆกันร้องดีแต่พอมาแขวนราวใกล้ๆกันมันไม่ร้องครับ ไอ้เรื่องการที่นกร้องไม่ร้องเนี่ย มันบางทีมันอยู่ที่เรื่องจิตใจนะฮะอยู่ที่เรื่องจิตใจ โดยส่วนใหญ่แล้วนะ ส่วนเรื่องอายุเนี่ยมันจะมาลองนะแต่เรื่องจิตใจมันจะมาก่อน ก็คือถ้านกเนี่ยเวลาเข้าถ้านกอยู่ตัวเดียวสมมติว่าแขวนห่างๆเนาะ มันจะร้องดีเพราะมันไม่ต้องมาปะทะมันไม่ต้องมาเผชิญหน้ากัน มันก็ต้องไม่ต้องมาวัดใจกันใกล้ๆ <laughs> แต่พอมันมาใกล้ๆกันมันมาวัดใจกันเนี่ย ถ้านกอีกตัวหนึ่งไม่สู้ก็จะไม่ร้อง นี่คือ ความเป็นไปได้สูงเลยแหละในเรื่องของจิตใจ แต่ทีนี้เนี่ยมันก็จะมีอีกลักษณะหนึ่งคือมันเข้ามาปุ๊บมันอาจจะร้องสักแป๊บหนึ่งสักพักมันจะไม่ร้องแล้ว ลักษณะนี้จะเป็นลักษณะของนกอายุน้อยกว่า อายุน้อยกว่าพอเข้ามาสักพักมันจะโต้พออีกตัวหนึ่งที่อายุแก่กว่าโต้กลับนานๆไอ้ตัวนี้จะถอยนี่คือมันเป็นในเรื่องของตบะนะครับตบะดังนั้นกลับไปดูเรื่องของจิตใจไว้ก่อนนะ กลับไปดูเรื่องของจิตใจนกก่อนว่าตัวนั้นน่ะนกตัวนั้นน่ะ มันเป็นนกที่สู้นกไหมเข้ามามันจุกลู่ไหมหรือมันทำท่างองอหรือกระโดดหนีเข้าไปอยู่อีกฝั่งหนึ่งเนี่ยนี่คือนกใจไม่ดีนะครับ ใจมันจะเป็นเรื่องของจิตใจ โดยส่วนใหญ่เนาะ